มีหอ
อยู่ๆเนี่ยจะไปซื้อนี่แม่งตกวูบเลยนะเว้ย
ควายเขาเล่ถูกกัน
แม่งเอาราคามาแปะเลยลดราคาแม่งต่อหน้าต่อตาเลยโอ้ย
แต่เง
เอาอย่างนั้นเลยเว้ยคม
ย น้อยแก้มหอม
เฮ้ยมันลดกันแบบ 1,000 2,000ต่อหน้าต่อตา
จากพี่ไกลห่างคงไผ่ป้าออม
ฮะ หลอกล่อไม่รู้
จะออมผักเจ็ดหอมทุ่งนาป่าดอน
ให้ไทยเกียรติ
ไปไทยเขียนด้วยกันเมื่อคืนเดือนมืดโอ้แม่ยอดยาจืด
โอ้ไม่ยอดยาจืด
เหมือนจับใจบ่มีทายทอง ไล่คุกเขียดน้อยพาดไปถูกแก้มงามงอนที่ยังถูกเจ้าคอนสุดสะอ่อนจริงๆแก้วตา เอ็นหลังทิ้งคนต้นกระโดน อยากโดนโคนให้ตายซ้ำซา อยู่ทำไมอยู่ก็อายเกียรตินะเกิดมาได้วาสนา
เฮ้ย เดี๋ยวมานี่เลย
รักครั้งเดียวก็ช้ำชอบใจ
นี่
พี่อาบน้ำยัง
เยอะเนี่ย
อาบน้ำยัง
เอาท่อนเรามั่ง
อ๋อ
เดี๋ยวกดตัวไหนจะบันทึกให้
มันไม่ต้องกดไม่ต้องกดไม่กดถ่ายเลย
นี่การได้วิดีโออยู่
ไปไทยเขียดด้วยกันเมื่อคืนเดือนมืด
เอา ขอให้นะคม
โอ้ไม่ยอดยาจืดหวานจับใจบ่มีตายทอง
อาคมซุปเปอร์คลาสสิก
ไล่ทุกเขียดน้อยพาไปสู่แก้มงามงอที่ยังถูกเจ้าขอสุดจะอ่อนจริงๆแก้วตา เอ็นหลังทิ้งคนต้นกระโดน อยากโดนโทษให้ตายซ้ำสา
เนี่ย ซุปเปอร์คลาสสิก
อยู่ทำไมอยู่ก็อายเกียรตินะเกิดมาได้วาสนาหักครั้งเดียวก็ช้ำชอบใจ
เออ เดี๋ยว
นี่
เอาไอ้นั่นเนี่ย
อาคมซุปเปอร์คลาสสิก
ต้องต่อด้วยอะไรนะอีสานบ้านเฮาอ่ะ
อ๋อ ไอ้คมซุปเปอร์คลาสสิก
ไอคมซุป